สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมสิพามากู้บั้งลันนะครับเด้อใส่ไว้3 มื้อ 3 คืนแล้วครับ จักสิเป็นยังไงจักสิหมานบ่หมาน ยังไงก็ตามไปเบิ้งน้ำกันนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องไปครับไปเบิ้งน้ำกันหมานบ่เนาะ3 มื้อแล้วครับ ครั้งแรก3 มื้อแล้วครับนี่ เหม็นแล้วมั้งครับนี่ เอา มีอยู่นะครับพี่น้อง หากติดตัวพ่อใหญ่ดอกครับ เอาครับหมานครับหมานหนึ่งแล้วครับหมานหนึ่งแล้วไปครับไปต่อครับไปต่อ มีอีกครับมีอีก ครับบังที่สองครับ นี่ครับบังที่สอง <coughs> พี่น้องมาเบิ่ง บังนี่น่าจะบ่มีหยังครับ ไปครับ ไปเบิ่งฟัง ต่อไปครับ บังที่สามครับบังสาม เห็นไหมครับ อ๋อ บั้งนี่ก็มีเด้อครับ บั้งนี่ก็หมานอยู่ครับ หมานอยู่ เห็นบ่ครับ ครับ สองบั้งแล้วครับ สองบั้งแล้ว หมานอยู่ครับ หมานอยู่ ไปครับ บั้งต่อไปครับ บั้งต่อไป โอ้ โอ้ ยังไงบ้างเนาะ เป็นไง หันบ่เนาะ ครับ มาเบิ่งหลังที่ 5 ครับ เบิ่งหลังที่ 5 ว่ามันจะเป็นจังไดนะครับ สิมีตัวให้ได้ลุ้นบ่ สิหมานบ่หมาน เบิ่งนำกันครับ เบิ่งนำกัน บ่มีครับ บั้งนี่บ่มี ไปเบิ่งบั้งที่ 6 ครับ เบิ่งนำกันครับ บั้งที่ 6 ครับ บั้งที่ 6 เนาะ บั้งที่ 7 ต่อไปครับ บั้งที่ 7 ครับ บั้งที่ 7 บั้งนี้ก็มีตัวครับ เอา นี่ก็หมานอยู่ครับ นี่ บั้งนี้ก็มีตัวครับ บั้งที่ 7 ครับ บั้งที่ 8 ครับ ไปลุ้นนำกันครับ บั้งที่ 8 สิมีตัวบ่ นำกันเด้อครับเด้อ พอได้ลุ้นนำกันครับ ครับ บั้ง 8 เงียบครับ บั้งที่ 8 เงียบครับ ไปครับ อีกสองบั้งครับ ครับ หลังที่ 9 ครับ หลังที่ 9 หลังที่ 9 ก็เงียบครับ เอาละครับ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย 10 บั้ง เข้าสามบั้งครับ ใส่ 3 คืนครับ ว่าสิมีจักโตเนาะครับเนาะ อีกสามโตครับ น้องเอ้ย ครับ บั้งแรก บั้งแรกครับ บั้งแรก เบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับ หนึ่งครับ โอ้ ได้แต้มหนึ่งครับ ใหญ่อยู่ครับ เบิ่งโตครับ เบิ่งโต ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ บั้งสองครับ ครับ บั้งที่สอง มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิตัวเนี้ย ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับเด้อ บั้งที่สองครับ บั้งสอง แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง เบิ่งอีกต่อไปครับ ครับ ก็เคลียร์กันครับ ใส่สามคืน คืนละตัว พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันครับ นี่ครับ บั้งที่สาม ตัวจะขนาดไหนนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง สามแต้มครับ ได้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวหนึ่งครับ ครับ ลูกปลาครับ สองตัว ได้สามแต้มครับ ครับพี่น้อง ครับ ได้สามแต้ม พอได้ต้มอยู่ครับ พอได้ต้มอยู่ สามคืนครับ ตัวละคืน นี่ครับ 3 วัน ตัวละ 1 วันครับ ไหนครับ เก็บอุปกรณ์เข้าบ้านครับ เปลี่ยนไม้ครับ เปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้ล่ะ เคลียร์อุปกรณ์นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาอยู่หากินอิหยังก็จั่งค่อยติดตามรับชมกันนะครับเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ